นี่ลุงสูบบุหรี่มาเหรอ
หนูเหม็น
เพื่อให้การทำงานของเรามันเป็นไปได้อย่างราบรื่น เราต้องมาร่าง MOU ด้วยกันก่อน
MOU
เป็นประเด็นที่สำคัญเนาะเพราะว่าในซีรีส์เองเราจะเห็นว่าคนที่มีความแตกต่างวัยกัน แล้วก็แตกต่างประสบการณ์เนี่ยนะคะกำลังสร้างข้อตกลงอะไรบางอย่าง แล้วถ้าหากว่ามันไม่เป็นไปตามข้อตกลง การตีความต่อสิ่งนั้นของเราต่างหากที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ หากเราตีความว่ามันผิดมันจะต้องได้รับการรับโทษต้อง reject ออกไปเลย reaction ของเราต่อเหตุการณ์แล้วก็ต่อบุคคลก็อาจจะเป็นอีกแบบ แต่ในทางตรงกันข้าม หากเรากลับมาทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ได้รับความสำคัญ หากเราแปลความหมายแบบนั้นนะคะการแสดงออกของเราหรือแม้กระทั่งปฏิสัมพันธ์ที่เรามีต่อกัน มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและแน่นอนว่ามันก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นน่ะเริ่มมีข้อขัดแย้ง
ไม่อายเด็กเหรอ
ฉันเนี่ยอายุมากกว่าพ่อเธออีกนะ
เมื่อเราได้รับประสบการณ์บางอย่าง แล้วทำให้เรารู้สึกบางอย่าง โดยเฉพาะไปเชื่อมกับความเจ็บปวดในอดีต หรือสรุปไปว่าคนที่ทำเหตุการณ์ต่อหน้าเราตอนนี้เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเจอนะคะ
แต่เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ แต่พอดีลูกค้าพ่อเขานัดพ่อปุบปับน่ะ
มีแจนต้องไม่มีบุหรี่ แต่ถ้ามีบุหรี่ก็ไม่ต้องมีแจน สุดท้ายก็มีเหตุผลมารองรับให้ผิดสัญญาอยู่ดีอะ
ถ้าเราห้อยแขวนการตัดสินใจไว้ก่อน เช่น โอเค ชะลอการสรุปว่าลุงนกเป็นคนที่ไม่ดีเลย ผิดสัญญา หรือว่าไม่น่าทำแบบนี้กับเราเลย ไม่น่านับถือ แต่ถ้าหากเราด่วนสรุปไปว่า โอเค ฉันไม่คุยแล้วกับคนแบบนี้ พอปิดจบ มันก็จะไม่ได้เห็น หรือว่าไม่ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ในความแตกต่างอีกแง่หนึ่ง
ขอโทษแทนผู้ใหญ่แบบฉันด้วยนะ ที่ทำให้พวกเธอ ผิดหวัง
MOU เป็นเพียงแค่เครื่องมือบางอย่าง เราจะทำยังไงต่างหากที่จะประคองให้ความสัมพันธ์ผ่าน MOU เนี้ยมันสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ก็อยากชวนมองในเรื่องของการใช้ MOU ให้สนุกขึ้นนะคะ ไม่ได้มองเป็นเพียงแค่ข้อตกลงอย่างเดียว เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เนี่ยอยากให้ติดตามการเรียนรู้ของน้องแจนนะคะ แล้วก็ลุงนกใน EP ที่ 4 นะคะคำสัญญาค่ะ